ลุงยาม เฮ้ยเมื่อกี้เนี่ย ผมผิวปาก ไอสัตว์แล้วมีเสียงสะท้อนน่ะ
แต่ผมว่าผมนึกว่าเสียงสะท้อนพี่นะ ตอนแรกอะ
เฮ้ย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 
ได้ยินแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮีย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยพี่
นี่ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว
รู้
ได้ยินแล้ว
ระแวงบนหลังคาตลอดเลยอะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
อุ้ยอุ้ย อุ้ยพี่
เสียงอะไรวะ คือพี่แล้ว ผมไม่ได้ยินแค่สองคนนะ แม่งได้ยินทั้งหมดอะคนดูอะ ขออีกครับขอ
อุ้ย อุ้ยพี่
ไอ้สัตว์ดังมากเลยเฮ้ยไม่เอาแล้วเดี๋ยว
อุ้ยเร็ว
หัวใจจะวาย
หัวใจละลอยแล้วเนี่ย
ตอนนี้ในคอมเมนต์
ไอ้บ้าจะถ่ายนะไอ้เหี้ยอายเขาเฮ้
เฮ้ย เสียงอะไรวะพี่อย่าเพิ่งเข้ากล้องดิไอ้
ย อะไรวะ
เฮ้ย
มันคือเหี้ยอะไรวะ อยากเจอ
โอ้ยเรียกจัง
โอ้ ย
ยังไม่มีใคร
อะไรวะ เฮ้
เฮ้ยพี่
ย เฮ้ย พี่หวายลงเหอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เอ็ม
เสียง
พี่เสียงมันมาอยู่บนหลังคามัน อย่างเงี้ย
ชัดไหม คิดไปเองไหมล่ะ โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เฮ้ยคิดไม่ออกเฮ้ยเฮ้ยใครวะ กูไม่ได้คิดไปเองนี่หว่า เฮ้ย สาธุหิวข้าวหิวอะไร เฮ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ย
อยู่ไหนวะ โอ้ยโอ้ยพี่รู้เหรอโอ้ยอุ้ยหนักกว่าเก่าอีกกูไปทำอะไรให้
โอ้ย
กูไม่ได้ทำอะไรเฮ้ยไอ้จิตกูจะหลุด